สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมลูกเจ้าดูนะครับ ลูกเจ้าดู ชนะ3ไฟต์นะครับ นี่นะครับ ชุดลูกๆนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าโชคชัยนะครับ แชมป์3 ล้าน 3